จะเป็นบวบนะคะ เอามาหั่น แล้วก็คลุกแป้งนะคะ เป็นแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมัน ทานเอาไปทอดกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็ใส่ทานกับซอสพริกนะคะ เพื่อนๆคะ หน้าตาดีแบบนี้ทำง่ายๆ อร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ เราจะปอกเปลือกบวบหอมก่อนนะคะเพื่อนๆล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เราจะหั่นเป็นแว่นๆตามไซส์ของบวบเลยค่ะ ฝานให้ไม่ต้องหนาหรือบางเกินไปนะคะ น่าจะประมาณนี้ หั่นเสร็จแล้วเราจะผสมแป้งนะคะเพื่อนๆ มีแป้งอยู่สองตัว ตัวแรกก็คือแป้งข้าวเจ้า ปริมาณนะคะ แป้งข้าวเจ้าสามส่วนต่อแป้งมันหนึ่งส่วน เจ๊ปานก็กะกะเอานะคะ กับจำนวนบวบสองลูก ก็ใส่แป้งข้าวเจ้าไปสามช้อนโต๊ะ พูนๆ แล้วก็แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เหยาะพริกไทย พริกไทยนี่ใส่ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆผสมน้ำลงไปนะคะ ปริมาณน้ำเนี่ยก็ไม่เอาแฉะเกินไปแล้วก็ไม่เอาข้นเกินไปนะคะ ก็ลองใส่ๆลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน คลุกเคล้าจนแป้งเกาะบวบแบบนี้ก็เป็นใช้ได้แล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ให้ทั่วๆ น้ำมันร้อนแล้วใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะพอดีกระทะเจ๊ปานค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็เลยใส่หมดเลยสองลูกนะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้เขาเสมอกันนะคะ ตัวบวบกับแป้ง ให้พอดีรอบๆกระทะเลยค่ะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงนะคะ รอให้แป้งด้านในเขาเอ่อเป็นก้อนจับตัวเป็นทรงก่อนนะคะ แป้งด้านในเริ่มเป็นทรงแล้วนะคะ เราจะค่อยๆกลับด้านเลยค่ะอาจจะไม่เป็นชิ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ผัดเหมือนหอยทอดนะคะ ตอนนี้หอมบวบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะกลับไปกลับมาจนแป้งและบวบสุกทั่วนะคะ มันเป็นขนมคนจีนค่ะเพื่อนๆ เอ่อ มันคล้ายๆหอยทอดแต่ว่าใช้บวบ ถ้าคนที่ทานอาหารมังสวิรัติทานเจเนี่ย อันเนี้ยอร่อยมาก เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ โรยต้นหอมหน่อยนะคะ ทานกับซอสพริก เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ทานเป็นของว่างกึ่งคาวกึ่งหวานนะคะ เป็นขนมก็ได้ เป็นอาหารก็ได้ เหมือนหอยทอดนะคะ แต่ใช้บวบ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ทานนานละ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายๆมีแค่บวบกับแป้งเองนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อน ขอบคุณมากค่ะ